สวัสดีค่ะ วันนี้ก็ได้เวลาการขนคิ้วกันอีกนะคะ วิธีการขนคิ้วก็ง่ายๆค่ะ แค่มีใบมีดโกนสักอันหนึ่งจะเป็นแบบมีด้ามหรือแบบไม่มีด้ามก็ได้ค่ะนะคะ สารพัดพัดก็จะใช้แบบนี้นะคะ เมื่อกี้นี่เพิ่งกันหนวดไปค่ะ แต่ทีนี้จะมากันคิ้วนะคะ กันคิ้วตัวเองง่ายๆเช่นกันค่ะ ไม่ได้ยุ่งยากเลยสำหรับใครที่กันไม่เป็นก็ลองดูคลิปแล้วก็ทำตามได้นะคะ หรือถ้าคิดว่าไม่มั่นใจที่จะทำเลยก็ไปร้านเสริมสวย ให้เขากันให้ค่ะ ราคาค่ากันต่อครั้งก็ตั้งแต่ สามสิบถึงห้าสิบ บาทไม่เกินนั้นนะคะ มาเริ่มกันเลยนะคะ พัดก็ขออนุญาตส่องกระจกเหมือนเดิมนะคะ นี่เลยค่ะ วางแบบนอนไปอย่างนี้นะคะ มันจะได้แบบไม่เข้าเนื้อ ถ้าเกิดคนที่กลัว แต่สลับพัดแล้วแบบว่าเออ ทำมาประจำ เนี่ยค่ะ การแค่ส่วนเกินออกนะคะ ยิ่งเวลาที่เราสักคิ้วไปแล้ว เราต้องการเป็นประจำค่ะ เพื่อให้ทรงคิ้วได้รูปทรงสวยงามไม่รกรุงรังนะคะ กันเสร็จไปแล้วหนึ่งข้าง อีกข้างนี้นะคะ ตามรูปคิ้วเหมือนเดิมค่ะ มันจะมีขอบของรอยสักคิ้วมาอยู่แล้ว พอการเสร็จแล้วก็เช็ดทำความสะอาดก่อนนะคะ เนี่ยค่ะ ที่คิ้วเรา ขนที่เรากันออกที่มันร่วงลง หรือจะใช้กรรไกรช่วยเล็มด้วยก็ได้นะคะ เผื่อบางทีขนคิ้วที่ยาวๆยื่นออกมาทำให้แบบว่ายังไม่ได้รูปเท่าที่ควรเนี่ยค่ะ แล้วก็แค่เล็มๆตัดๆนิดหน่อยนะคะ กรรไกรเล็กๆ มีไว้สักอันหนึ่ง แค่นี้ค่ะ เรียบร้อยแล้วการกันขนคิ้วยิ่งกันขนคิ้วยิ่งขึ้นนะคะ จะไม่หายไปไหนเลยค่ะ ขนคิ้วยังจะอยู่กับเราไปอีกนานค่ะ แต่ถ้าเกิดคุณถอนคิ้วด้วยการใช้แหนบถอนคิ้วนะคะ ยิ่งถอนก็ยิ่งจะไม่ขึ้นค่ะ เพราะว่ามันเหมือนเป็นการถอนรากถอนโคนนะคะ ถ้าคุณยังอยากให้มีขนคิ้วขึ้นเรื่อยๆ ก็ใช้วิธีกันค่ะ แต่ถ้าเกิดคุณไม่อยากให้มีขนคิ้วขึ้นอีกเลย ก็ใช้วิธีถอนนะคะ แต่การถอนก็จะรู้สึกเจ็บแสบปวดพอสมควรนะคะ ใครที่ถอนได้นี่ถือว่าเก่งมากค่ะ พัดเคยลองแค่ครั้งเดียวน้ำตาเล็ดเลยไม่เอาอีกเลยนะคะ มีหลายๆท่านถามมาว่า ไปสักคิ้วแล้วช่างเขาโกนคิ้วออกให้หมด ถามว่าขนคิ้วขึ้นไหมขึ้นค่ะ แต่อาจต้องใช้เวลานิดนึง เพราะว่าขนคิ้วเราตั้งแต่เกิดมาปกติเราก็จะไม่ค่อยตัดแต่งอะไรมันมากใช่ไหมคะ ถ้าไม่ใช่คนที่รักสวยรักงาม แล้วก็คอยกันคิ้วให้มันได้รูปทรงอยู่ตลอดเวลา แต่ส่วนเนี้ยส่วนข้างล่างเนี้ยค่ะ ที่เรากันมันก็ขึ้นเรื่อยๆ ก็ประมาณเดือนหนึ่งกันครั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเพื่อนๆไม่อยากโดนโกนขนคิ้วเวลาที่ไปสักคิ้วนะคะ ก็ขอให้แจ้งช่างให้บอกช่างเน้นไปเลยว่าไม่โกนขนคิ้วทิ้ง ขอแค่กันแค่ส่วนเกินได้ไหมพัดคิดว่าช่างเขาก็ไม่น่าจะฝืนใจลูกค้าได้หรอกค่ะ แต่สำหรับพัดนี่พัดบอกเลยว่าพัดจะไม่โกนขนคิ้วลูกค้าทิ้งค่ะ นอกจากว่าเป็นส่วนเกินของทรงคิ้วที่พัดสร้างขึ้นให้เท่านั้นเองนะคะ เพราะว่าเราสักคิ้วเพื่อสร้างทรงคิ้วใช่ไหมคะ ถ้าเรามีขนคิ้วแซมไปด้วยมันก็จะดูสวยเป็นธรรมชาติดีที่สุดค่ะ ถ้าชื่นชอบวิดีโอนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งให้ช่างพัดด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะที่รับชม สวัสดีค่ะ